อันนี้ก็ถ่ายยังยังเผ็ดเนี่ย โอ้ยเฮียแต่ไม่ได้จริง
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การแสดงในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด พี่ออฟวันนี้อยากมาช่วยน้องๆ เออในออฟฟิศเรา
พาไปอาบน้ำเหรอ
อาบน้ำเหี้ยอะไรแดกข้าว
โอเคโอเค
เออกูจะทำกะเพราให้กิน
อ่า
กินธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วแบบ power bank ต้องพริก 700 เม็ด
เย็ดเคเจ็ดร้อยเมตร
เออ
ใครจะแดกได้ครับพี่เจ็ดร้อยเมตร
ไอ้เหี้ยทีมงานเราแม่งเหี้ยข้าไม่ตาย
เอาเอายับเลยเอาให้เผ็ดเลยยับเลย
เอาแล้วคุณกินได้เหรอ
ก็โถเรื่องเผ็ดแต่ผมไม่กลัวแต่ผมไม่ต้องกินหรอกพี่ทำให้น้องๆกินเถอะ
ไม่ใช่คุณด้วยน้องเขากินกัน
ผมด้วยเหรอ
เออมึงด้วย
เอาเอาก็เอาไอ้เหี้ยเพื่อ power bank ให้มันรู้ไปเดี๋ยววะแค่นี้เอง
<laughs> เออ อ่ะแค่นี้เองเดี๋ยวไปลองดูไป
ไป
อ่ะตอนนี้ก็เราก็เข้ามาอยู่ที่ครัวของ PowerBank Channel แล้ววันนี้ก็มาทำกะเพราคนเดียวแม่งก็กระไรอยู่เพราะว่าตัวผมเองก็ใช่ว่าจะยอดฝีมือแต่ผมมีไอเทมลับมาตั้งแต่ อี พี ก่อนเขาคือเชฟโรลเลอร์ เชิญเชฟโรลเลอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ล้ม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 
เฮ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บผม
โอเค เชฟวันนี้มาช่วยผมทำกะเพราเลี้ยงน้องๆที่ออฟฟิศหน่อยได้ไหม
ดีครับยินดีคราวก่อนยังไม่สาสมใจใช่ไหมครับ
ยังยังยังเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างวันนี้เราก็มีพริกทั้งหมดเจ็ดชนิด
โอเคครับ
ชนิดละหนึ่งร้อยเม็ดโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมงานเจอผัดกะเพราของ Power Bank Channel แล้วจะสามารถทนได้ขนาดไหนใครสามารถกินหมดได้และใครจะรับเงินรางวัล ห้าพัน บาทไปมาดูกัน ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปั่นพริกมาเรียบร้อยแล้วเริ่มด้วยอันนี้พริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยง พริกหยวกพริกจินดาพริกไทยพริกแห้งแล้วก็พริกขี้หนู อ่าอย่างละร้อยเม็ดอ่าเชฟเดี๋ยวเรามาเริ่มจากพริกอะไรกันดีโอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสูตรนี้ก่อนนะครับ
โอเคได้เราจะมาเริ่มกันที่
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าอ่า โอเคลองดูครับ ใส่ยังใส่เลยนะ
ครับ
เฮ้ยร้อนว่ะ เรียบร้อยครับ
อุ้ย อันนั้นอันนั้นกินได้จริงใช่ไหม
เอากินได้ดิครับเชฟ อือหือเนี่ย
โอ
กลิ่นแม่งตีขึ้นจ้มูก
ไม่ไม่ไม่ที่แอฟริกาไม่กินแบบนี้
ไม่กินแบบนี้
<laughs> ครับโอ้ย อ่าเดี๋ยวฮะ
ทำไมครับ
หมูอยู่ไหนครับ
<laughs> อ่ะลองดู <laughs> กะเพราพริกชี้ฟ้า อร่อยแน่นอน เชฟที่มึงไม่สงสารเขาบ้างเหรอวะ โอ้โหให้เอามือคลุกเลยไหมเชฟ <laughs> โอ้โห
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้กินอันนี้
อ่ะพี่ออฟ
ครับผม
ตอนนี้ผมก็ทำผัดกะเพราเสร็จแล้วแปดจาน
แปดจาน
เออ
เอางี้ดีกว่าผมช่วยพี่พี่อุตส่าห์ลงแรงทำผัดกะเพราแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวผมขอเป็นคนตั้งกติกาเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่าเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีฉลากให้
เออ ว่ามา เออ
นี่กล่องจับฉลากใช่ไหมครับ
อ่า โอเค
ให้
แต่ละคน
ทีมงานของเราเนี่ยเข้ามาจับทีละคนและในฉลากนี่จะมีหมายเลขอยู่นี่
เออ หมายเลขเจ็ดอ่า
หมายเลขเจ็ดอ่าแล้วทีเนี้ยพี่แบงก์ก็ต้องไปหยิบจานกะเพราหมายเลขเจ็ดมาให้ทีมงานคนนั้นกินนะครับมันมีกติกาอย่างนึงคือเราอย่าตั้งน้ำไว้สามแก้ว
อ่า โอเคโอเค อ๋อ โอเค
เขาสามารถเลือกกินได้หนึ่งแก้วเท่านั้น
แก้วใดแก้วหนึ่งเท่านั้น
แก้วใดแก้วหนึ่งก็คือน้ำโค้กน้ำหวานน้ำเปล่าแก้วใดแก้วหนึ่งถ้าใครกินหมดให้เคาะกระดิ่งตัวนี้
อืม โอเคได้ เออ หมายถึงกินข้าวในจานหมด
กินหมดในจานหมดไม่เหลือเลยเนี่ยเคาะกระดิ่งตัวนี้
โอเค โอเค แล้วแต่ถ้ากินไม่หมด
กินหมดให้ยกธงขาวอ่า
ยกธงขาวอ่า ยอมแพ้ไป
ยอมแพ้ไปถ้าใครกินหมด เราจะมีของรางวัลไม่เกี่ยวว่าใครกินเผ็ดได้เยอะใครกินไม่เกี่ยวคือสุ่มดวง
อ่ะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแรนดอม
ดวงล้วนๆนะครับ
เอ่อดวงล้วน
เอางี้ดีกว่าไอตัวแรกเนี่ยมันทำเราเจ็บแสบมาหลายคลิปแล้วขอพ่วงกลับมาคนก่อนเลยคนแรกดีกว่า
ๆอ่ะ เรียกผู้กำกับมาเลยดีกว่าอ่าโอเค
อ่านะเอางี้ละกัน
อ่ายินดีต้อนรับคุณเอมผู้กำกับของเรา เฮ้ยมาไหม
เออไงวันนี้อยากกินของเผ็ดอ่ะ
อยากกินของเผ็ด
จริงใช่
เอางี้เคยกินพริกเผ็ดที่สุดมากน้อยแค่ไหน
จากพริกอันนี้มาเม็กซิโกอ่ะ
อ่ะที่เผ็ดเผ็ดมากนะ
อ่า ไม่ผมไม่รู้จัก
เออเรื่องของมึงเลย <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเรามาจับดูว่าคุณจะได้แดกพริกอะไร
ได้นะ
มา
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
เอาผมไม่รู้นะ อ่ะโชว์กล้องไง
number แปดฮะ
เบอร์แปด
ต่อไปตาน้องเดือนแม่บ้านของเรา แล้วถ้าเกิดว่าได้ห้าพันบาทจะเอาไปทำอะไร
ไปชะลอ
ฉลองเลยเหรอเอาโอเคมาจับฉลากเดือน อ่ะล้วงเข้าไป ข้างในข้างในมีงู
เนื้อ
เลขหนึ่ง
ถึงคิวน้องออมสินละ editor ของเราเป็นไงพร้อมไหมวันนี้
ก็พร้อมก็ได้ค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องก็ได้วะออม
กลัว
โอเคมางั้นเดี๋ยวมาจับกัน อ่ะ ได้เบอร์
สอง
เบอร์สอง
ทำไมหัวเราะ
ผ่านมาละสามคนเรียกว่าโหดทั้งนั้นครับพี่ชัย ทีเนี้ยผมถามพี่ชัยว่าพี่ชัยคิดว่าพี่ชัยเป็นยังไงรอบนี้ตามพี่ชัยเนี่ย
ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
กลัวมากๆเลยครับ
กลัวดิโอ้โหใส่กะเพราพริกแค่นี้เอง
ไม่ต้องหาหมูอ่ะงานเนี้ย
เอางี้มาจับฉลากกันหยิบเลยครับ เบอร์สี่
โอเคพี่ออฟ
ทำไมผมต้องมาเล่นเกมนี้ด้วยวะพี่แบงค์ คนตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย
อย่ายอมแพ้น้อง
มันกินให้ดูเลยเดี๋ยวที่เด็กมันดู
ๆเออสัตว์อะ
จับแม่งเลย มาลูกนี้หมายเลข หก
โอเค มาถึงคิวน้องหมูแล้ว เป็นไงพร้อมไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มางั้นเดี๋ยวลองจับดูนะว่าหมูจะได้พริกอะไรมากิน อ่านี่ แทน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 เบอร์ห้าครับ เอาเปิดก่อนแทนพริกชี้ฟ้า
เปิดเลยนะเอาเปิดดูพริกอะไรเปิด
เฮ้ย
พริกจินดานะครับ
เปิด
โอ้
กะเพราพริกขี้หนู
เบอร์สี่คือ พริกไทยครับพี่ชัย เปิดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ฟันมา
มันคือพริกกะเหรี่ยง
มาเหอะพริกอะไรก็มาเหอะโอ้ยเฮีย
สู้คนนะออฟกูไปละ
โอ้
นับหนึ่งสองสามเปิดนะหนึ่งสองสาม พริกหยว เป็นไงอร่อยป่ะ
มันมีเผ็ดตรงนี้ป่ะ
มีแข่งกินเร็วไหมครับ โอ้ยเฮียไม่โคตรเผ็ดพริกกะเหรี่ยงสัตว์
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ
มันไม่มีรสชาติเลยเลย
รสชาติก็มาเลยค่ะ
อร่อยครับใช้ได้เลยครับ
ข้าวอีกไหมครับ
โคตรเฮียเลย
แต่ไม่ได้ไง
ไอ้เฮียน้ำตาไหลอ่ะ
ไห่มันกึดเนี่ยไห่มันกึด
อันนี้ก็ถ่ายยังไม่เผ็ดเนี่ย โอ้โห
เผ็ดปลาล่ำเหลือเผ็ดไปเผ็ดเงาขนาดว่าปันตายเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าลดน้ำปลาคว่ำใส่หรือเปล่านะครับ
ดูแล้วไม่ได้
รอมันไหลรอมันไหลรอรอรอมันไหลออกรอมันไหลออก
โอเคโอเคตามนั้น
โอ้โห
คือความเผ็ดตอนนี้ผมยังทนได้เว้ยแต่ความเค็มนี่แม่งแบบ
มันทรมานมากเลยครับ
คุณโจเชฟโรเลอร์เลย
เติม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 
ไป
เอาไปคนเนี่ยจะอร่อยกว่าอีกครับ
เย้
แม่งไม่ไหวเฮียคำสุดท้ายแล้ว ตัดแดกพร้อมน้ำแดงแม่งเลย
เย้ สุดยอดข้าวสองจานด้วย อยากได้พริกอะไรก่อน
ขอพริกที่เผ็ดที่สุดอ่ะ
พริกเผ็ดที่สุดนะ
ใช่
ได้เดี๋ยวลองดูจัดให้ อ่ะ จับลูกบอลอย่างนี้เฮ้ยอย่ามองอย่ามองเออจับลูกไหนเอาลูกนั้นเลย
นี่อะไรรู้ดิ มีจิ้งจกปะเนี่ย
ไม่มี ได้เบอร์
เบอร์เจ็ดโอเค
เจ็ดครับเฮ้ย นี่เบอร์เจ็ดรู้ยังพริกอะไร
ยัง
ยังนะแต่ของเบิร์ดเนี่ย ต้อง special หน่อยอ่ะเบิร์ดต้องกินคู่ เดี๋ยวเรียกอีกคนมาเลยเชฟโรเลอร์ ผมก็อยากได้เชฟมา challenge ด้วย
อันนี้เบอร์
เบอร์เจ็ด
แล้วเหลืออะไรบ้างครับ
เหลือเหลืออีกหนึ่งเบอร์
ผมยังต้องจับอีกเหรอ
เออจับดูเชฟ อ่า ได้เบอร์
สาม
สามตอนนี้มันจะเหลือพริกแห้งกับพริกรวมป่ะใช่ป่ะทีมงานเออ
แทบไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยว
<laughs> ขอให้ เชฟและน้องเบิร์ตโชคดีครับ
อันนี้คือกิน
เดี๋ยวมันโชคดียังไงวะ
เดี๋ยวคือกินกันเลย
กิน
แล้ว
มาครับเชฟเรามาลุ้นกันดีกว่า
คือเราต้องเปิดพร้อมกัน
ใช่
อ่านับนับหนึ่งสองสามไปครับ
โอ้โหเหี้ย
กูกินพริกอะไรวะเนี่ยพริกแห้งเหรอพริกรวม
พริกรวม
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้กินอันนี้ครับ ไหนๆก็เหลือแค่เราสองคน เร็วกว่าได้เปรียบเอาไหมล่ะ
Round one. Ready?
มา เผ็ดชิบหายเลย
เบิร์ดพี่รบกวนขอเช็ดชู่ให้พี่อันหนึ่งวะ ครับ ดีมาก thank you พี่อยากจะป้อนจริงๆเบิร์ดอยากจะป้อนมากอืมเป็นไง no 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 เมื่อกี้ได้พริกอะไร
พริกแห้ง
พี่ได้พริกรวม รวมมิตรสกิดตะลิ่ง เป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม มึงพูดดิ อยากให้ชิมจริงๆจำคำนี้ได้ไหมอยากให้ชิมจริงๆอยากให้ชิม อืม รอเดี๋ยว มา อ่ะเราคล้องแขนกันกินเลยอ่ะ เองคำพี่คำอ่ะเราน้องพี่น้องกัน เองคำพี่คำพี่คำเบิร์ด
พอแล้ว
เบิร์ด รักมากแค่ ไหนกระดิ่งอะ กระดิ่งไปไหน เรียบร้อยครับ
โหแม่งใบเดียวว่ะ
ทานเลยค่ะ
อร่อยครับครับ
แม่งเอ้ยหนาซะด้วย โอ้โห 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 โอ้ แค่นี้นะ ช่วงนี้ร้อน
โถ่เอ้ย เด็กๆไอ้บ้าเอ้ย เป็นไร เด็ก
เป็นไร
เผ็ดนิดหน่อย เย็ดเปียก พริกรวม ยี่สิบ พริกรวมยี่สิบ เออพี่ให้เอง
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับ อี พี กินกะเพรากับ PowerBank Channel วันนี้ก็ อร่อยอร่อยอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มเผ็ดกันไปทุกคน <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับ PowerBank Channel ด้วย ขอบคุณทีมงานทุกคนและขอบคุณคนดูทุกคนนะครับผม
ครับตอนนี้ตอนนี้รออะไรอยู่ครับ
รอผลปั่นพริกเลยแม่งอยากกินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว วันนี้มันผู้เข้าแข่งขันได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะห้าพันของหนู
ได้ห้าพันไปทำอะไร ไม่ใช่ถามเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
ได้ห้าพันทำอะไรฮะ
ไม่รู้อ่ะ
เลี้ยงน้องพี่หน่อย
เฮ้ยถ้าไม่รู้นี่โมฆะใช่ไหมฮะคุณแบงค์ ห้าพันต้องตอบได้ใช่ไหม
ไม่ถามเอาใหม่คือได้ห้าพันถามเอาใหม่
อ่าได้ห้าพันทำอะไรครับน้องออม
เลี้ยงเนื้อย่างพี่ได้ปะ
เอ๊ะเด้อมันคิดไปแล้วมันเลี้ยง ได้ห้าพันทำอะไรครับ
เอาไปช่วยน้องๆครับ
เอาไปช่วยน้องๆหมูอยากเห็นน้องๆเลย
คิดถึงน้อง
เปิดเว็บ
เชฟได้ห้าพันทำอะไรครับ
ไม่ได้ครับผมอยู่ในไอ้สมณะ
อ๋อพูดเองนะคุณพูดเองนะ
ครับผม
ได้ห้าพันแล้วโมฆะนะโอเคเป็นพยานนะครับ
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้พูดอะไรกัน ก่อนหน้านี้คือพูดอะไรพูดอะไรกันมาก่อน นึกว่าจะเห็นบอกยกสารน้องๆผมนึกว่าเขาจะชวนผมไปที่อโคจร
อ๋อ
ซึ่งผมไม่ได้ถนัดทางนั้นอยู่แล้ว
แล้วได้ห้าพันทำอะไรครับ
ได้พันนะผมจะเอาไปบริจาค ให้กองทุน เมียครับ
นี่รักเมีย
ให้เมียครับ
เฮ้ยรักเมียเหรอ
มีน้อยเหรอพี่
เฮ้ยคุณ
อย่าอย่าอย่า
คุณรักครอบครัวเหรอครับ
เหมือนคุณนะผมนิสัยเหมือนคุณ
โอ้ยเหมือนกันเลยอะ
ผมนิสัยเหมือนคุณ
เหมือนกันเลยอะ
ผมนิสัยเหมือนคุณ
งูพิษพวกงูพิษ
เกี่ยวอะไรวะ
พี่แบงค์ไม่ใช่งูพิษ แม่ง
งูพิษอีเหี้ยรีแวนโกชัดไอ้สัตว์ตั้งภาพ